มาส่งแล้วครับ หัวแยก พี ที สามสิบ ครับ โอเคครับ ตรงนี้แหละครับ มาจากสมุทรสาครครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หนักร้อยห้าสิบโล
ฮะ
<laughs> หนักร้อยห้าสิบโล ถึงไหม
เอายางมาลง
เออ ไหนยาง
หยุดยางลง
เบาๆนะ เดี๋ยวเอาผ้ามา อันนี้คือลงนะครับม้วนลงเลย
หยุดยางนะ
โยน
เรื่อยเลย พลิกลงเลยครับเออหนึ่งสอง ตึกว่าหนัก
ร้อยห้าสิบโล <laughs> ตรงนี้เนาะ
ครับผม ครับ
คุณนี่
ตรงนี้ครับ
ข้างบนเนาะ
โอเคครับ
ครับ
อันนี้ตัวละห้าหมื่นเลยเหรอครับ
ห้าหมื่นห้า
ถ้ามือหนึ่งเท่าไหร่ครับเป็นแสน
มือหนึ่งแสนหกของคูโบต้าน่ะแสนหก อันนี้มือสองญี่ปุ่นวะ <laughs> ห้าหมื่นห้า ครับโอเค